ฮัลโหล
จ๋า
มาแล้ว
ครับ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn.
ครับ ครับ
ก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งเข้าตา รักนะครับ
เธอน่ารักเกินไปเปล่า
อืมเราอะไรน่ารักเกินไปเปล่า
นั่นแหละน่ารักเกินไปเปล่า
น่ารักเกินไปแล้วนะ
น่ารักเกินไปก็ได้ครับ แต่ขอให้น่ารักกับเขาคนเดียวพอ เพราะพี่ก็สัญญาว่าจะน่ารักกับหนูคนเดียว
อ่ะพี่พูดแล้วนะ
จ้า แต่จะมีความทะเลนิดหน่อย
ถ้าเห็นเป็นน่ารักกับคนอื่นนะ
นี่เพิ่งจะจบ
น่าดู
น่าดู
ไม่ใช่พี่นะน่าดูคนอื่น
อย่าน่ารักกับพี่คนเดียวเลยเดี๋ยวโดนแม่ดุ
<laughs> ล่าสุด
เจอกัน
ล่าสุด
เจอกันน้องชาย
ล้อหลอกนะ
เจอกัน
เออเจอกัน
ที่รัก
ไปละพี่ไปละเจอกันครับ
โอเค
หวั่นไส้โอ้ย
อืม
ที่รักเยอะเนาะ
อืม
มันก็เป็นที่ชังเนาะเป็นที่ชังดีกว่า
ที่ชังคือ
เอา เกลียด
เที่ยวเที่ยว มัวมัว
เล่นลิ้นเหรอ เดี๋ยวนี้เราเล่นลิ้นเหรอ
เที่ยวเที่ยวนะ ไว้เจอกันเที่ยวเที่ยว ต่อมานี้
ไม่ต้องพูด
เอาขึ้นมา
ไม่ต้องพูดเลย
ทีนี้ทีนึงโอเค เที่ยวเที่ยวนะ
ปวดหัวว่ะ
มานี่ดีกว่า ห้องประจำห้องประจำอยู่ห้องนี้กัน
ห้องประจำด้วยปกติไปทำอะไรหึ
ใช่ เนี่ยจะเป็นห้องประจำตอนปิดไงที่เดิม
อ๋อ
ดูอะไรอะ สำหรับวันนี้นะครับ จะไม่พูดแล้วกัน
แปลกวันนี้ไม่มีเพลง
มีอะไรเปิด จะเปิดเพลงนี้โดนแน่เลยเฮ้ยอย่าเปิดเพลงนี้ชิบหาย นี่แล้วกัน เดี๋ยวค่อยลาของเราของเขาของเราค่อยลาเอาเป็นของเขาก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันนะครับรักนะ
แล้วเจอกันนะคะ รักมากๆเลยนะ
คิดถึงแน่นอน พรุ่งนี้รีบมานะครับอุ้ย
คิดถึงเหมือนกัน ใครพูดได้ยินนะ
โอเคขอบคุณครับ
อยู่ไหนวะ โอ้โหเหี้ยกูจะมาออกเสียงได้ยินอีก
หึ
ทำอะไรอ่ะ
เที่ยวเที่ยวฝันดีนะ
ทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรในห้องอะ
ไม่รู้นี่ไง จะออกเมื่อกี้กูได้ยินเสียงได้ยินเสียงคิดถึงอะไรไม่รู้
อะไรเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรน้อง
เลยปิดโปรแล้วไม่มีอะไรครับจะปิดแล้วเฉย
อ๋อ
เจอกันครับพี่ฝันดีครับ
ตกใจเลย
สวัสดีนะคะ
เออเจอไหม
เจอกันครับ อ๋อ อืม แล้วเจอกันนะครับเจ้าหญิง ของเขา
พรุ่งนี้มาเร็วๆเหรอ
ไม่พรุ่งนี้มาตอนไหนก็บอกเขาด้วยเอาไหม
นะคะ
พิมพ์บอกเขาด้วย
แต่
ถ้าเขาเข้ามา
แต่ถ้าแบบแค่แวบๆมาเนี่ยต้องต้องบอกเนี่ย
เออมาก็ต้องบอก
<laughs>
อ่าถ้าออกก็ไปก็ต้องบอก
ก็ได
ไม่ได้เหรอ
้
มันเกินไปเปล่า
ได้ค่ะ ฮะ
มันจะเกินไปเปล่า
เกินไปเลยอะ
มันทำได้ไหม
ได้ค่ะ
น่ารักสุดๆหลับฝันดีนะครับ เจ้าหญิงของพี่
ครับ ไปดีเหมือนกันนะคะที่รัก
บ๊ายบายครับมาใครเป็นคนออกก่อน
บ๊ายบายค่ะ อืม
เก็บก่อนเลย เดี๋ยวออกแล้วไม่ได้คืน อุ้ย
ออกในนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร อุ้ย
มันจะไม่มี
บ๊ายบาย
แมปใช่ไหม
ไม่น่ามีนะ ถ้ามีเขาไม่รับ
โอ้โห
support
เออ
เอ่อ ไว้เจอกันนะครับ อันนี้เราเป็นคนลาเพราะพี่ลารอบแรกไปแล้ว
ฮะ
ลาของพี่ด้วยลาของเราด้วย
อ่า บ๊ายบายนะคะทั้งสองช่องพี่พี่ไม่ได้ลงเลยเนี่ย
ใช่
แปลก ฝันดีนะคะทุกคนพรุ่งนี้เจอกัน พักผ่อนกันเยอะๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศหนาวเย็นเฉียบไม่ต้องอาบน้ำทุกคน มันหนาว
สกปรก ไว้เจอกันครับ
เราเล่น
บ๊ายบาย
เราเจอกันค่ะทุกคน
ใครเป็นคนออกก่อน
ไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่ยอมออกไปไหนอะไม่อยากออกไปจากใจพี่เลยอะ
หนึ่ง ไม่ได้ออกอยู่แล้วจ้าอันนี้ แต่อาบน้ำไปนะ
<laughs> อาบอยู่แล้ว ใครมันจะไปซกมก
นะครับหนึ่ง
เจอกันค่ะ
สองสาม